หนูให้กินเกลือแร่ด้วย ค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผมขวัญโบ้นะครับ วันนี้มาดู อาการน้องครับ ซึ่งวันนี้ได้ ท้องเสีย 2-3 รอบครับวันนี้ ว่าจะดีๆแล้วครับ แต่ กลายเป็นท้องเสียอีกครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็ให้พ่อทำอันนี้ไปก่อนค่ะ
ดูน้อง แต่ไม่ซึมเท่าไหร่นะครับ
ได้ได้
ไม่ซึมครับ ดูครับ แต่ท้องเสียประมาณ 2-3 รอบครับวันนี้
ค่ะ
แต่เขาก็ยังร่าเริงเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะเดี๋ยวยังไงหนู จะโทรถามอีกรอบนึงนะคะ ได้ได้
ถูแล้ว
ค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
เหมือนจะดี แต่ก็ไม่ดีครับ ยังท้องเสียอีก
หัวหน้าที่ยุ่งที่ได้หักหมอ เยอะเนาะเบิ้ลหมอ
ถูเข้าไป
ให้วุ่นวายคุณหมอ
ถูให้ร่างกายแบบ ไอหายคันนะครับ
แล้วก็ผู้
แก้เครียด แก้เครียด
จัดการสหพันธ์
เอา
เราไปเรา ฮัลโหล อะไร
แก้เครียด
ไม่มีอะไรองุ่นเทศ ไทยวัสดุนะไม่มี มีทุ่มไม่ใช่เหรอ10 โมงทุ่มไม่ใช่เหรอ
ขนาดท้องเสียยังมีแรงขนาดนี้ครับ
เออไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่มีก็ทำไงได้เนาะพรุ่งนี้เช้า
เอาแก้เครียด แก้เครียด เอาไป
ไม่ได้
เดี๋ยวขวานให้ เกลือแร่วะ เกลือแร่ใส่ปากนะฮะ จะได้มีแรงสักหน่อยครับ เอาถูด้วยคันด้วยเอาทั้งถูทั้งคันเอา เอา หุ่นดีมากครับมีแต่กระดูก
เรารอมาเลยเหรอ
เอาไปเลยเอาไปเลย
อาจารย์มันยังช่างอันนี้นะที่โลดอ่อน โลดอ่อน ก็ให้กับว่ายินว่าที่เราก็จะตามอ่อนแต่ประมาณวันที่25 26
น่าจะเป็นการ ปรับสภาพร่างกายมั้งครับ
จะทำแบบ
แต่ยังไม่แน่นอนเท่าไหร่ครับ <laughs> เดือนนี้ก็
จะได้มาใช้ได้
น่าจะสองสามรอบครับเดือนนี้
ทำแบบมาตรฐานเลย นอกจากว่าในเรื่องจำมาจุดเนาะ
เอากินนมเข้าไป
ฮะ
จะได้มีแรง
หลง เอ๊ะ เอ๊ะ
กินเข้าไป คือเราต้องเฝ้าตลอดนะแม่เขาห่วงนมมากครับ น่าจะจักจี้อะไรเงี้ยไม่รู้ครับ ยิ่งอายุยิ่งเยอะยิ่งรายวันยิ่งราย ก็เริ่มรู้สึกแบบหงุดหงิดแม่เขา ขวาต้องป้อนเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ ครับ ไม่กระชับกันตรงนี้มืดนิดนึงครับ ต้องปนเอาเกลือแร่เสริมนะครับของไม่แดง เกลือแร่ใส่ปากหน่อย เอากินนมเร็ว จะได้มีแรงวิ่ง
ไอเดียโ
แต่บงบุญดี แต่พ่อแม่ตำรวจก็แล้วก็วิ่งเลยทางไป นี่ก็มันได้วางกันก็วิ่งคนกว่าสองคืนสุดคืนไม่ก็เกาะพุงแผ่น
กินนมก่อนลูกกินนม
เก่งนมเก่งพ่อ
นมแม่เขาก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ กินลูกกินเยอะ จะได้ร่างกายแข็งแรงหน่อย สู้ๆสู้ๆ สู้ๆลูก ท้องเสีย2 ครั้งวันนี้2 ถึง 3 ครั้ง มุมนี้ไม่ค่อยชัดครับไปดูฝั่งนู้นบ้างเอา ไปไปนู้นนี่ ไปฝั่งนู้นไปชัดๆหน่อยเร็ว ไปเอา ไปเร็วไปเร็วฝั่งนี้ชัดครับฝั่งนี้ไปแล้วครับ มีแดงนะไปเอา ไปถูกัน
เราจะบุญน้องก็แล้วพอจู่จะเนาะ คนหนึ่งก็ละ
ถู เอาไปเลยขึ้นไปเลย โอ้ตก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  ไปแล้วไปแล้ว นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเขาก็ไม่รู้นะครับว่าท้องเสีย อาจจะเป็นการปรับสภาพร่างกายของเขาไม่รู้ครับ ก็ต้องรอดูต่อไปครับ เราดู ไปไหนนะ
ครับนะครับ
ไปไหนมานี่เนี่ย โอ้มันค่ำแล้ว มืดด้วยเนี่ย เร็ว อ้าวพี่บุญ นี่เร็ว อ้าวไปไหนละอ้าวไปแล้วนั่น
มาตามพ่อทำไมครับ
โอ้ มาเร็วมาเร็ว
มาตามพ่อทำไมครับนี่แล้ว นะ
แม่โมก็เฉยไม่สนใจลูกเลยครับ
นี่แล้ว
ไม่รู้สึกเป็นห่วงลูกเลย ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปไหนครับ
ไปเที่ยวเลย
ไปไหนครับ
ไปเที่ยวเลย
เที่ยวงานเหรอ ฮะ เขาว่าท้องเสียไม่ใช่เหรอฮะ เขาว่าท้องเสียไม่ใช่เหรอ
ท้องเสียจังแต่ยังมีแดงครับ
ไปกินอะไรท้องเสีย
ร่างกายยิ่งสมบูรณ์ด้วยครับ ท้องเสียอีกที
อยู่อย่างนี้ก็ดีแล้วไม่ต้องไปกวนแม่
อยู่ข้างนอกอีกแล้ว สบายเพราะควันนะครับ ตาก็ได้สบายด้วย ไม่ต้องกังวล ถ้าอยู่กับแม่เขาแล้วแม่เขาชอบรังแกครับเนี่ย แม่เขาไม่สนใจลูกเลยครับ แม่โมเนี่ยโอ้โห
ก็ดีแล้วอ่ะ อยู่จากที่ก็ดีแล้วอยู่จากที่ก็ดีแล้ว
ดูน้องมีบุญต่อครับ เราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับดูอาการของน้องไปเรื่อยๆครับ หลังจากนี้ท้องเสีย เอาจะขึ้นรถแล้วครับจะขึ้นรถเอาขึ้นรถเร็วไปเร็วขึ้นรถ
มาเร็วมาเร็ว
ขึ้นรถเร็ว เอาขึ้นรถเร็ว
ตาขึ้นรถเลย
เอาขึ้นรถเหรอไปขึ้นรถเลย เอา โอ้มืดครับมืดครับมองไม่เห็น มืดแล้วเอาไปไหนมานี่ บุญ บุญ
มาช่วยพ่อเหรอ
เอา มันมืดมันมืด
โอ้ช่วยพ่อเลย
มานี่มานี่เร็ว ไปช่วยคุณตา ไอ้เก็บไม้เนาะมานี่เร็วเอาไปแล้วนุ่น มองไม่เห็นครับมืดตึ๊บเลย มาแล้วเอา มาเร็วมาเร็ว
กลับเข้าบ้านเลย
มันตึ๊บเลย
ไป มาหาตาทำไม
นู่นครับนู่นครับ เห็นไม่ค่อยชัดนู่นอยู่นู่นครับ มานี่เร็ว โอ้ ไปแล้วไปแล้วนู่นโอ้ชนรถเข็นแล้ว
จะคิดอะไรกันนักหนา
มานี่
บุญ
เขา ติด ตามากครับติดก็แม่ครับเอา มาเร็วมาเร็ว
มานี่มานี่มานี่
นู่นครับ นู่นครับนู่น
ตาจะไปอาบน้ำ
จับไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ มาแล้ว
ไปไหน
เนี่ยมาแล้วครับนั่น
ฮะ
มาแล้วครับ
ตาจะไปอาบน้ำ
มาแล้วครับ ชัดไหมครับ ช่วยอีกเอา ช่วยยกไม้อีกเอาเข้าไป
ดูทิ่มตาตรงนี้เดี๋ยวตัดออกตรงนี้ ตัดปลายแล้วไม่ออกก่อนเดี๋ยวจะทิ่มตา
เนี่ยครับวันนี้ชัดหน่อยครับ เมื่อกี้อยู่ในมุมมืด นิดนึงครับ มาแล้วโอ้โหหุ่นดีมากเห็นแต่กระดูกเลยครับ มา เฮ้ยแม่งูเนี่ย กินนมเร็วมา เออเนาะ โอ้ย ไม่ชัดอีก ครับ อย่าลืม ฮะอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทางช่อง พลายโดมห้าไม่เงิน FC หรือ ทางช่องพลายโดมเอ็นไม่เงิน Channel นะครับทาง YouTube นะครับ วันนี้ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ